เสียงเชียร์ในโอลด์ทราฟฟอร์ดยังดังกึกก้องไม่ทันจางหาย หลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะฟูแล่มแบบหืดจับ 3-2 แต่ชัยชนะนัดนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ 3 คะแนน มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนโฉมของทีมปีศาจแดงอย่างชัดเจน และหนึ่งในคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองก็คือเบนยามิน เชสโกกองหน้าทีมชาติสโลวีเนีย ฮีโร่ผู้ซัดประตูชัยต่อหน้าสาวกเรดอาร์มี่ เชสโก้ถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 74 เพียงไม่กี่วินาทีแรกที่ได้สัมผัสบอล เขาเกือบกลายเป็นผู้ทำประตูทันที แต่โชคร้ายที่ลูกยิงไปชนเสา อย่างไรก็ตาม เขาไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปนาน ด้วยความมั่นใจ การเคลื่อนที่และความเด็ดขาด เชสโก้สวมบทฮีโร่ยิงประตูสุดสวย พายูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มสำคัญ และคว้าชัยชนะเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันในลีก หลังเกม หัวหอกวัยหนุ่มเปิดใจถึงการเปลี่ยนแปลงภายในทีม ภายใต้การคุมทัพของไมเคิล คาร์ริก เขายอมรับว่าตอนนี้นักเตะทุกคนเชื่อและยอมรับแนวคิดของกุนซืออย่างเต็มหัวใจ แนวคิดที่ไม่ได้ซับซ้อน แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง เขาพูดกับเราหลายครั้งแล้วว่าอยากให้เราลงสนามอย่างอิสระ สนุกกับการเล่นฟุตบอล และสนุกกับการสวมเสื้อของสโมสรแห่งนี้ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ แต่สำหรับเชสโก้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอิสระหรือเกมรุกเท่านั้น เขาชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดเล็ก ๆ ที่กลายเป็นหัวใจของทีมชุดนี้ นั่นคือการทำงานร่วมกันอย่างไม่มีบอล คุณคงเห็นแล้วว่าเราทุ่มเทเพื่อกันและกันมากแค่ไหน อัตราการวิ่ง ความพยายาม การยืนตำแหน่งและการช่วยกันปิดพื้นที่ มันแตกต่างอย่างชัดเจน สุดท้ายแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เชสโก้ยังย้ำถึงเป้าหมายของทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาลว่า ไม่ใช่การมองไกลเกินไป แต่เป็นการโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เราแค่อยากทำแบบนี้ต่อไป โฟกัสกับงานของเรา ทำงานหนักในแบบของเรา และใส่ใจทุกช่วงเวลาที่อยู่ในสนาม ทั้งหมดนี้มันนำไปสู่ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม จากทีมที่เคยขาดความมั่นใจ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังค่อยๆ กลับมามีตัวตนอีกครั้ง และภายใต้แนวคิดของไมเคิล คาร์ริก พร้อมหัวใจของนักเตะทุกคน ปีศาจแดงอาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางใหม่ที่แฟนบอลเฝ้ารอมานาน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ